มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนดูเป็นล้าน เข้มหัสวีร์ตีลังกาเต้นหน้าฮ้าน คอนเสิร์ตก้องห้วยไร่ คนแซวจะเป็นพระเอกกี่โมง ทำเอาโลกโซเชียลแห่ชมเป็นล้านนะคะ เมื่อแฟนคลับของหนุ่มเข้ม ได้มีการโพสต์คลิปเข้มหัสวีร์ พระเอกหนุ่มจากช่องเจ็ดที่เข้าร่วมงานฟุตบอลการกุศล ซึ่งภายในงานก็มีการแสดงโชว์ของหนุ่มก้องห้วยไร่ด้วยค่ะ และดูเหมือนว่าเพลงจะม่วนเกินไปนะคะ เพราะว่าทางพระเอกหนุ่มได้จัดเต็ม เต้นลีลาหน้าฮ้าน ไม่ธรรมดาพร้อมกับการโชว์ตีลังกาหนึ่งตลบค่ะ ใส่ชุดพลังจัดเต็มทุกท่วงท่าจริงๆนะคะ เป็นเครื่องการันตีว่าโชว์ของก้องห้วยไร่นั้นสุดยอด จนทำเอาแฟนๆยังอดแซวไม่ได้ คนนี้เขายังเป็นพระเอกอยู่หรือเปล่า คนดูเป็นล้านเข้มหัสวีร์ตีลังกาเต้นหน้าฮ้าน คอนเสิร์ตก้องห้วยไร่ คนแซวจะเป็นพระเอกกี่โมง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ